เออ เอ๊บ สวย เออ เออ อีกนิดนึงนิดนึงนิดนึงเอ๊บ เออ ได้ละ ยี่สิบลูก เฉพาะตรงนี้นะ ซูม ซูมยังสวยเลย ปึ๊บ อ่ะ
เขาดาวเวลานาฬิกาพี่กุ้งนะคะ หกโมงสามสิบสี่นาทีแล้ว
อุ๊ยเมื่อกี้สะบัดไข่ไม่ทันอะไข่นั้นอะ เออ ขอบใจนะ <laughs> เออ สะบัดไม่ทัน
คุณชินสวัสดีค่ะ
No video, just because I think picture will be better.
พี่เต๋า
มาชิวสวยมากเนาะ
เหลืออีกสิบนะหนูมีหนูมีสิบห้านาทีตอนนี้ เดี๋ยวหนูจะร้องไห้ตามแล้วเพราะหนูจะต้องโดน ไปก่อน
โดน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 
เชิญเชิญครับเชิญครับ
เชลเชลค่ะ one two three one two one two เช็ค acting ค่ะ
เออ น่าน่าจะเข้ากัน เลิกตอนนี้ไม่ได้นะ ติด เสีย สนใจแล้วใกล้ๆ อ้าวไปเร็ว ไปแล้วงานเดียว
ต่อไปขอเรียนเชิญ โฟร์ ยู ทู และต่อไปครับขอเรียนเชิญ Nana Plastic Surgery Hospital from South Korea
ดำหมดเลยเนี่ย ตรงไหนวะ อยู่หลังหน้าหน้ากระโปรงบานๆชมพูอ่ะ อ๋อเห็นแล้ว
ต่อไปครับขอเชิญ Face and Soft ครับ ขอบคุณทุกท่านที่มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งกับ Welcome Ceremony and Press Conference ครับ Miss Grand Thailand สองพันยี่สิบห้า ครับ สื่อมวลชนถ่ายภาพน้องได้นะครับ
ไม่ได้ทำให้หนูกดดันหรอกนะ
อ่าฮะ
หนูรู้สึกว่าหนูต้องตั้งใจแล้วก็ในเมื่อมีคนรักมีคนเชียร์เราอย่างเงี้ยเราก็จะทำให้เขาไม่ผิดหวังแน่นอนใช่เต็มที่
เต็มที่มากขึ้นถูกไหมฮะ หลังจากนี้คือกราฟโซแบมเนี่ยมันพุ่งขึ้นทุกวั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 น หลังจากนี้มันก็ต้องแบบเป็นแบบนี้ถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ได้มีการวางแผนอารมณ์อะไรไว้บ้างฮะ
ทีมหลังบ้านเนี่ยคือพร้อมมากๆเราจะบอกเลยว่าแบบจะทำคนเดียวเนี่ยก็เป็นไปไม่ได้ที่จะออกมาดีโอเค แต่ทีมหลังบ้านแบบน่ารักกันมากๆค่ะ แล้วก็พี่เลี้ยงนะคะ เต็มที่ทุ่มเทในทุกนาทีจริง ๆ แล้วต้องบอกเลยว่าตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้กระแสที่มาได้เนี่ยก็เพราะว่าเขาเนี่ยคอยแบบว่า support แล้วก็คอยวางแผนแล้วว่า เราอยากจะเสิร์ฟอะไรทุกคนอยากให้ทุกคนนะคะ มาติดตามแบบเพราะว่าเราจะเสิร์ฟให้สะบัดเลยค่ะ
เลิศ